เอาบ้านเฮาให้โชค สวัสดีพี่สุผู้สุคนครับผม มาละพี่น้อง อาจารย์ยุทธ อยุธยาเนาะพี่น้องเนาะ ทั้งชื่อยุทธ อยู่อยุธยาอีกต่างหาก งวดวันที่ 16 พฤศจิกา 2568 เด้อพี่น้องเอ้ย งวดที่แล้วของเพิ่นเข้าแต่เลขวิ่ง เลขวิ่งเข้าบนล่างเนาะพี่น้องเนาะ ของเพิ่นให้เป็นบนล่างเด้อพี่น้องเอ้ย เลขวิ่งเข้าบนเข้าล่าง เข้าฮอดหลักร้อยพุ้น ถ้าวิ่งบนนี่ห้างได้สองต่อสองเบิ้ลพุ้นล่ะพี่น้อง บ่ได้มานั่นเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้มาแต่งมาแปลงเอาเด้อ เลขวิ่งนี่ ไปเบิ่งคลิปย้อนหลังได้ เลขวิ่งนี่เพิ่นให้ 8 กับ 5 เพิ่นเน้นที่ 8 8 นี่มาบนล่างเลยเด้พี่น้องเอ้ย เข้าบนล่าง อยู่ฮอดหลักร้อยพุ้น 898 กับ 87 สายวิ่งสายแล่นนี่ได้ทั้งบนทั้งล่างพุ้นแหล้ว สองต่อสองเบิ้ลพุ้นแหล้วพี่น้องเฮา แต่ว่าจับคู่บ่เข้าดอก อยู่คนละมุม 8 กับ 9 อยู่คนละแจ อยู่คนละมุม เพิ่นก็เน้นติด 8 อยู่พี่น้อง มันบ่มีอัน 87 89 เนาะ 89 98 บ่มี เอาเลขวิ่งเข้า 8 เด้อพี่น้องเด้อ เลขวิ่งเข้า 8 บนล่าง เอา เฮามาตาม เฮามาเบิ่งกัน ไปเป็นแนวทางเด้อพี่น้องเด้อ จับคู่บ่เข้าดอก แต่ว่าเลขวิ่งเพิ่นเข้าบนล่าง 16 เลขวิ่งนะของเพิ่นสิให้เป็นบนล่างเด้อพี่น้องเอ้ย 4 4 กับ 2 งวดที่แล้ว 8 กับ 5 งวดนี้ 4 กับ 2 เพิ่นเน้น 4 พี่น้องเฮามักบ่เนาะ 4 นี่เนาะ 4 นี่บ่เห็นมาโดนแล้ว บ่แน่เด้อ มันสิลอยมาเด้อพี่น้องเด้อ ตัวบ่มา ตัวบ่มักแล้วมันสิมา ตัวพี่น้องบ่มักแล้วมันสิมา 4 กับ 2 เน้น 4 41 46 47 ถ้าพี่น้องบ่มักเพิ่นจับคู่ เฮาก็หามาติด 4 ได้เด้อ เฉพาะหลัก 4 มันจับให้ส่ำนี้ล่ะ เข้าคือเข้า หลุดคือหลุด คืองวดที่แล้วนั่นน่ะ 21 25 28 28 นี่ก็เลขคู่ คู่มายากเนาะพี่น้องเนาะ เลขมันคู่บ่ ส่วนมากเลขมาแต่คู่คีก อันนี้ของเพิ่นนี่ เลขคู่นี่ก็มี 46 แล้วก็ 28 เนาะ เลขมายาก 28 ก็เลย เพิ่นก็เน้นนี่คือเก่าล่ะพี่น้อง เพิ่นก็เน้นติด 4 คือเก่า 41 46 47 นี่ บ่ได้ปักหลักเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นบ่ได้ปักหลักบนล่างไปกลับ เลขบ่ได้หลายคู่หลายหางดอก หกคู่ หกคู่บนล่างไปกลับ เนาะ พี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอเอา 16 พฤศจิกานี่ อาจารย์ยุทธ บนล่างวิ่ง 4 กับ 2 เพิ่นเน้น 4 41 46 47 21 25 28 พี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอเอา ถ้ามักก็จัด ถ้าขัดก็ผ่านเด้อ เอา ขอบคุณขอบคุณอาจารย์หลายๆ ครับผม ขอให้พี่น้องเฮามันๆ กัน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม สวัสดีครับผม